สวัสดีค่ะ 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 เมื่อสุริยนต์ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รังขอบคุณค่ะ ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดาราขอบคุณค่ะคุณยาย ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อา ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านนา ต่อ ชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้ ให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยน ยังสนธยา จะกลับมาหน้า ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ โอ้ย สุดยอดนะคะ ขอเสียงแฟนรายการสักหนึ่งครั้งได้ไหมคะ โอ้วันนี้นะคะทุกท่านจะได้มาพบกับศิลปินที่ทุกท่านชื่นชอบแล้วก็ตั้งตารอคอยนะคะหนูเองก็ ส่วนตัวเองก็มีโอกาสได้ทำงานนัทมาริสานะคะหนูเองก็มีโอกาสได้ทำงานในฝั่งของลูกทุ่งเนาะแล้วก็ปัจจุบันก็เวทีล่าสุดที่ประกวดแล้วก็ได้มาทำงานเติบโตมาในเส้นทางก็ The Golden Song นะคะเป็นฝั่งของลูกกรุงเนาะก็เลยมีโอกาสได้ทำงานทั้งในฝั่งของลูกทุ่งแล้วก็ลูกกรุงแล้วก็วันนี้ดีใจนะคะที่ได้มารู้จักแฟนๆนะคะแม่ๆแฟนเพลงเนาะของทางรายการนะคะก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะแล้วก็ ดีใจจริงๆนะคะที่มีโอกาสได้มาพบปะกับทุกคนในวันนี้นะคะก็วันนี้ไม่ได้มาแต่เพลงช้านะคะ มีเพลงมาฝากด้วยนะคะใครที่อยากจะสนุกก็สนุกกันได้เลยนะสามารถร่วมเต้นร่วมสนุกกันได้นะคะอ่ะฟังกันต่อกับผลงานเพลงเร็วเลยค่ะ ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนตอนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวนห่างกันสุดคำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน คำคุณรำพันฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลันคอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หน ใด เฮ้เฮ้ชะชะชะ วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนฉันนอนสะเอือนหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวนพาใจปวนปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกที่ปองกะลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจ ร้อนร้อนนอนกอดหมอนเพียงเดียวได้ จงเอ็นดูใจ อ้าวใคร เฝ้า หลง คอย วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคืนจำทนฝืนฉันนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังครางครวนพาใจปวนปั่นหนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกที่ปองกะลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจ ร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวได้ จงเอ็นดูใจ อ้าวใคร เฝ้า ทักทายด้านหลังด้วยนะคะ สนุกกันต่อเลยอีกสักหนึ่งผลงานเพลงที่นำมาฝากทุกท่านนะคะกระแสเข้ามาสิ เรียนเชิญแม่ๆของน้องๆทุกท่านนะคะสามารถร่วมสนุกกันหน้าเวทีได้นะคะแม่ๆสุดยอดมากเฮ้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 ไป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  ไปไปไป ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะเรียกรักสาวต้องก้าวไว้ลูกจะค อนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจากไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ มาก็หน้าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องนางแมวง่วงนอนในกุฏิไม่คนมือแปรขูดมะพร้าวนี่บีบกันที่เมื่อไรจะได้มันบอกรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสวาโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้ามาอายกันอีกกี่วันจะได้อาเจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิเฮ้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  ขอบคุณค่ะ
นัทมาริสา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ย อุ้ยอยากได้อย่างนี้บ้างจังเลยอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหแฟนคลับเขาอู้ฟู่จังเลยเนาะ วันนี้เป็นไงบ้างได้มารับใช้ชาวปทุมธานีถึงที่เลย
โอ้ ดีใจค่ะดีใจนะเพราะว่าที่จริงส่วนตัวหนูเองเนี่ยก็ ถ้าเอาตั้งแต่เส้นทางในการทำงานเนี่ยที่จริงการที่จะร้องเพลงในกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยที่จริงโอกาสก็น้อยค่ะแต่ส่วนใหญ่จะไปต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่แต่ว่าพอเราทำงานฝั่งลูกกรุงมากขึ้นก็พอจะที่จะเริ่มได้ทำงานในเขตพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลมากยิ่งขึ้นแล้วก็
อ๋อ อืม ได้เข้ามาทำงานใกล้ๆกรุงเทพ
<laughs> ปกติทำงานอย่างไกลเลยค่ะสมัยก่อนนี่นะเวลาหนูวิ่งงานนะต้องไปนู่นอะโซนพิจิตรพิษณุโลกขึ้นไปทางนู้นซะส่วนใหญ่
พิจิตรกำแพงเพชรพิษณุโลกอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ค่ะงานวัดงานประจำปีอะไรเงี้ยซะส่วนใหญ่ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่มีโอกาสได้มารับใช้แฟนๆที่แบบว่าในเขตกรุงเทพปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็
อ่าอ่าอ่า อ่า
ที่สำคัญก็คือแฟนๆรายการ
อืม
ที่จริงหนูเองก็เหมือนแบบถ้าเปรียบนะคะก็เหมือนแบบว่าต้องมาฝากเนื้อฝากตัวกับทุกท่านทั้งที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็รวมไปถึงหลายๆคนก็อาจจะฟังผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวเนาะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบในผลงานของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสก็
อืม เพราะว่าชาว The Golden Song ก็จะมีการ cover เพลงมากมายใช่ไหมลงในช่องของ The Golden Song ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาฝากช่องด้วยเลย
ค่ะก็ขอฝากช่องทางหลักของหนูนะคะนัทมาริสานะคะเป็นแฟนเพจก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะคะแล้วก็ฝากช่องทางของ The Golden Song ด้วยนะคะเราก็จะมีผลงานเพลงเพราะๆมาฝากทุกท่านเป็นประจำเลยค่ะ
จ้าวันนี้ขอบคุณนัทมาริสาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักไหมน่ารักไหม